คำถามยอดฮิตเลยว่าหลังจากทำการผ่าตัดไปควรจะดูแลตัวเองยังไง หมอก็เชื่อว่าเป้าหมายของทุกคนที่ เข้ามาที่นี่ก็คืออยากจะดูเด็กอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยก็คือการดูแลตัวเองจากภายในทำให้เรามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งดูมีออร่านะคะ ซึ่งคำว่ามีออร่าเนี่ยแต่ละคนก็ อาจจะแตกต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องขาวเนียน แต่ว่าความใสความมีออร่า หมอเชื่อว่าทุกคนเข้าใจคำนี้ บางคนคือโอ้เดินมาดูมีออร่าดูหน้าเด็กคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยอยากจะหยิบหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยก็คืออาหารที่มีผลต่อผิวมีอะไรบ้างนะคะค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออาหารประเภทโปรตีน คนไข้หลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโปรตีนหรือว่าที่นิยมมากๆเลยก็คือคอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆสำคัญที่สุดเลยก็คือการรับประทานโปรตีนให้เพียงพอ ซึ่งโปรตีนดีจากอาหารธรรมชาติมีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่ไข่ ปลา หรือว่าเนื้อแดงที่ไม่ติดมัน มันจะทำให้เราได้โปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ และตัวโปรตีนเนี่ยแหละก็เป็นสารอาหารหลักที่ช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับผิว เพราะฉะนั้นผิวเราก็จะดูเต่งตึงดูเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็ประเภทที่2 กลุ่มที่2นะคะ ก็คืออาหารประเภทไขมันดีหรือเน้นในตัวของโอเมก้า3 ซึ่งโอเมก้า3 เจอในอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ ก็จะมีพวกปลาทะเลน้ำลึก ปลาทูน่า ปลาแซลมอน หรือว่า พืชผักเช่นพวกอะโวคาโด ถั่ว ต่างๆ พวกนี้ก็จะมีโอเมก้า3 สูงนะคะ ซึ่งตัวโอเมก้า3 เนี่ยก็เป็นส่วนผสม เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์เราจะทำให้ผิวเราดูมีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ขาดไปไม่ได้เลยก็คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วมีผลมากๆต่อผิวเลยก็คือช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแลผิว ให้เปล่งปลั่งคอลลาเจน เสริมสร้างคอลลาเจนเนี่ยทานโปรตีนคู่กับวิตามินซีมันจะเสริมฤทธิ์กันได้ดีมากนะคะงั้นเน้นทานอาหารกลุ่มนี้ให้เยอะ วิตามินซีเจอในอาหารประเภทไหนบ้าง ก็ ง่ายๆเลยก็คือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มะนาว บ้านเราก็ส้มนะคะ รวมไปถึงฝรั่งไม่เปรี้ยวแต่ก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะค่ะ